เออมาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้โอ้โอ้โอ้ เป็นเลียเป็นเลียเฮ้ยให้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 เดี๋ยวก่อนโล่จะหมดแล้วโล่จะหมดแล้ว แอบสิครับ เรียบร้อยกันไปอีกตัวอุ้ยชาลังก้าขึ้น ชาลังก้าขึ้น ยิงมาเลยเน่เน่เน่ เรียบร้อยไทสเลียร์กันไป ไปเลยยิงไอ้นี่เลย เออยิงไอ้นี่แหละโอ้โหลงหวบเลยลงหวบเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูเจ้ามาใช้ปืน Razdor กัน นะปืน Razdor นะผมเป็นปืนแนะนำไว้เฮ้ยนี่เลยครับผมมาแนะนำให้ใช้เนี่ยผม Razdor หรือไม่ก็ Fenrir ครับเพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยผมเล่น Fenrir ไปแล้วเว้ยคราวนี้ผมก็เลยมาเล่น Razdor กันบ้างครับผมปืนโค้งปืนกลสุดโกงอันนี้นะเฮ้ยคือ เจ้าหุ่นหมาเนี่ยใช่ไหมมาโยนตัวเล็กไปแอบไปละโยนตัวเล็กออกไปก็ได้ครับผมและปืนโค้งเว้ยก็แอบแอบยิงก็ได้มันก็โค้งไปหาศัตรูอ่าเพราะฉะนั้นครับผมถ้าเกิดผมว่าคิดว่านะถ้าเกิดเจ้ามาใช้ปืนโค้งเนี่ยมันน่าจะแอบแล้วแอบอีก <laughs> โดยไม่ต้องเอาตัวไปปะทะเลยก็หวังว่านะ <laughs> สำหรับมานะครับผม เอ็ม เค สาม เนี่ยเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับผม speed อยู่ที่ ห้าสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมงโดยที่ยังมีเจ้าตัวเล็กโยนหัวนะแต่ถ้าเกิดเจ้าตัวเล็กโยนออกไปครับผม speed จะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Aegis ครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ครับผมเป็น Aegis แบบพิเศษนะครับผมไม่สามารถมุดได้ต้องยิงให้หมดเท่านั้นถึงจะเข้าเนื้อครับแล้วก็ damage จากความสามารถของเจ้าตัวเล็กเนี่ย สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ครับผม เวลาเจ้าตัวเล็กอยู่บนหัวเรานะมันก็จะยิงปกติครับผมแต่ถ้าเกิดเราโยนออกไปเนี่ยเจ้าตัวเล็กมันจะยิงรัวขึ้น เยอะเลยนะ สำหรับนักบินครับผมก็จะใช้กัปตันคลายฟ์เลยก็ยิ่งจะทำให้เจ้าตัวเล็กของเราเว้ยสร้างความเสียหายมากขึ้นแล้วก็ยิงรัวขึ้น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลยนะ สำหรับ Razdor ผมก็ เอ็ม เค สาม เหมือนกัน damage อยู่ที่นัดละเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผมห้าร้อยเมตรแล้วก็ reload สิบสามวินาทีแต่เป็น auto reload นะ สำหรับโมดูลครับผมก็จะใช้นี่เลย Last Stand Nuclear Amplify แล้วก็ Balance Unit ครับนะเน้นแรงๆอึดๆเน้นยิงแรงครับผมเพราะว่าเราส่งเจ้าตัวเล็กเข้าไป <laughs> สำหรับนี่เลยผมนี่ผมแนะนำนี่ครับผม โดรนที่ใช้ครับผมก็จะใช้อันนี้เลย เจ้า Paralysis ครับผมเวลายิงเนี่ยจะทำให้ศัตรูโดนล็อกขาได้แล้วก็ชิปนี่ครับผมใช้ชิปล็อกขาแล้วก็ใช้นี้เลยโคตรเด็ดเลยเว้ยชิปอันนี้เว้ย เวลาเราทำ damage ได้ ห้าแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นครับผมมันจะยิงแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะคือว่ามันก็ไม่ได้แบบเฮ้ยเป็นกำหนดเวลาเว้ยมันจะ ยิงสะสมไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปุ๊บพอครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปุ๊บมันก็จะยิงแรงขึ้นแต่ว่าเจ้าตัวเล็กของเราอ่ะยิงครั้งละ หกแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมว่าน่าจะ work มากผมเลยเอามาใส่สองอันเลยยิงแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เฮ้ยเฮ้ยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าเจ้ามาปืนโค้งที่ใช้โดรนโหดๆเนี่ย มันจะเล่นเป็นยังไงครับผมไปกันเลยว้าว มาครับ เราโยนเข้าเสากลางก่อนนะ ว้าว ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอเคเพื่อนเราลุยแล้วครับ เฮ้ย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 อะไรอะเฮ้ยมันเริ่มมันฮุบฮุบอย่างเงี้ย อะไรกันเนี่ยโอ้ย โอ้แรงเวอร์อะ โอ้โหตาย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 ฮิวฮิวฮิวเลยฮิวเลยก่อนที่จะติด Last Stand นะ เรียบร้อยไปโฟเซสคอร์ลงไป ว้าวเสาเปลี่ยนแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้โอโอ้โอตัวนี้ครับ โยนขึ้นไปอ้าวติดโถ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เฮ้ย ว้าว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  โอเคติดล้าไปก่อนครับไอ้นี่เลยนี่เลยยิงไปลูกเออเจ๋งเจ๋ง อ่าอ่าอ่า โอ้โหโลกี่ชั้นเนี่ยโลกี่ชั้นเนี่ย จัดไปเลยจัดไปเลย เรียบร้อย นี่ยิงมายิงมันเลย วู้ฮู้อ้าว ไม่ถึงแน่เลยว่ะ โอเคครับผมไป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 อุ้ยโอ้ย เรียบร้อยไป เฮ้ยเมนเดอร์เมนเดอร์ ว้าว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  หลบก่อนครับ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมีโล่ด้วย โอ้ย เมนเดอร์ก่อนละกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายอ่ะมาเปลี่ยนเป้าอีกโธ่ เฮ้ยตัวนู้นครับผม เราโยนไปตรงนู้นดีกว่า ยิงมันเลยยิงมันเลย ยันแม่ลงไปครับ นั่นเปลี่ยนเป้าอีก โอ้ยเสียงมันช่างเร้าใจเว้ยยันแม่ว้าวว้าว triple kill ไป เฮ้ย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 มันมีลูกหลงมาว่ะ นี่ตัวนี้ก่อนครับ เฮ้ยเปลี่ยนเป้าอีกแล้ว ไม่ได้การละ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอเคเราต้องขึ้นเสากลางก่อน ขึ้นเสากลางแล้วครับ มา เออยิงเข้าไป โอเคครับ มียานแม่ลงไปด้วยเรียบร้อยวู้ยมามันมาแล้ว เซราฟมา ว้าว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 เดี๋ยวก่อนเดเดี๋ยวก่อนเดหลบก่อนเดโอ้โห เยอะจัดเยอะจัดอ่ะ โยโยโยไม่ติดรัดอีกครับผมงั้นเอาไปก่อนแล้วกันแล้วผมก็หลบนะ โอ้โยโยโย ตัวข้างบนตัวข้างบนเออตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยมันโดดเข้ามาตัวอะไรเนี่ยออเซราฟบินมา งานแหลกอีกโถชีวิต ไม่รอดไม่รอดนะไม่รอดนะเรียบร้อยไป อ่าอ่าอ่า โอเค ได้ได้ได้ งั้นเอาไปครับ เฮ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อน ถอยหลบถอยหลบถอยหลบลูกเออโอ้โหปืนหายเหรออีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> มีป่ะมีป่ะเฮ้ยเหลืออยู่นี่ โอ้ยงงหมดแล้วเนี่ยปืนปืนอะไรเนี่ย โอเคเหลือสองอันครับ อ่า อ่าอ่า โว้โว้โว้เดี๋ยวก่อนนะชลังก้าชลังก้าเว้ยเฮ้ย โยนไป ยิงชลังก้าลูกยิงชลังก้ายิงตัวนี้ยิงตัวนี้ อ๋อยิงไม่ได้มันหลบอยู่ข้างหลังเลย ยันแม่ลงไปครับโพเซสคอน ว้ายเซราฟเซราฟ โอ้โห โว้โว้โว้โยโยโยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ยานแม่อุ้ยชลังก้าขึ้นชลังก้าขึ้น ยิงมาเลยเน่เน่เน่ เรียบร้อยไทสลีเยอร์กันไป ไอตัวนี้ครับหลบข้างใต้ก่อนแล้วกัน อืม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  ตัวนี้เออไม่ทันแล้ว มันทันไหมอ่ะ โหลูกบอลเหรอไกรอสเหรอ โอเคล็อกไว้ก่อนครับ เฮ้ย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 แมงป่องมา โอ้ยมันหายไปไหนเนี่ยไอ้นู่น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  อ่า ใช้ได้ใช้ได้ ไปครับผมเครปี จ่อเลยจ่อเลยมุดโล่ไปเลย นี่จอขนาดนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า เรียบร้อย โว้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  มาดิโอเคครับเอาเอาพยานแม่ลงไป ว้าว สุดยอดอ่ะ โอ้ยเสากลางเหรอ ช่วยเสากลางครับ triple kill ไป เฮ้ยเสาบ้านเราก่อนนะทางนี้เยอะกว่าว่ะช่วยทางนี้ก่อนดีกว่า โยนไปครับ ว้ายจะตายแล้วจะโดนแล้วจะโดนแล้ว demon เฮ้ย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  โอเคเอ้ยไม่ทันแล้วโดนลำโพง โดนลำโพง เซตบายก่อนไม่บายแล้วมันหายตัวได้ ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยรอด เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เฮ้ยมาทำงานดีมาก สุดๆจริงๆครับผมแปดล้านสี่ครับผม ว้าวว้าวมาครับมาว้ายเหมือนโกง มาครับผมใช้ลัสดอล เออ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  เฮ้ยเสาสามอ่ะ ตรงนี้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 ตัวอะไรไม่รู้นะ จะโยนไปตรงปากซอยพอดีไหมเนี่ย <laughs> ปากอุโมงค์อ่ะ โอเคครับล็อกไว้ก่อนนะ อ๋อตัวเล็กเราอยู่นี่ว่ะ ไม่ถึงปากอุโมงค์ว่ะเฮ้ย อ่าโอเค มาครับ เรียบร้อยไป โหตึมเลยตึมเลยตึมเลย เอาตัวเล็กไปก่อนแล้วกันนะหย่อนไว้ให้ <laughs> อู้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวว้าวเฮ้ยโค้งเยอะไปแล้วโค้งเยอะไปแล้ว อ๋อ ตัวเล็กเราอยู่นี่ครับยิงเข้าไปตัวเล็กเรายิงเข้าไป เออนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ็บปวดปะล่ะ <laughs> อู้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  ว้าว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  โปรเซสคอร์ลงไปครับ โอเคเฮ้ยตัวนึงอีกตัวนึง หย่อนไว้ก่อนครับผม ให้มันยิงแรงๆนะให้มันยิงแรงๆนะ เฮ้ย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 หิวหิวเรียบร้อย ว้าว เนี่ยมันมันโยนมันโยนไม่ข้ามแน่เลยว่ะ เฮ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยไฟเหรอ เอาไปครับ ว้าวว้าวหุยเต็มเลยเต็มเลย ว้าวว้าวว้าวโยนไปก่อนเลยครับ เรียบร้อยแรมเพจแล้วก็ร่วงตามกันไปเปิดด้วย มาครับผม ไม่เพื่อนเราไปมันไปเร็วจังวะ ไปเอาโถโถโถโยนไม่พอชีวิตเอากลับได้ไหมเอากลับได้ไหม ว้าวว้าวว้าวอ่าปืนโค้งมันก็ดีอย่างนี้นี่เองถ้าไม่มีโล่ก็เสร็จเลยนะไม่มีโล่เสร็จเลยนะ เนี่ยไม่มีโล่เสร็จแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าเยี่ยม แหม targeting นี่แบบห่วยแตกมากเลย เฮ้ยเสาเปลี่ยนว่ะเฮ้ย เออ มาโอ้โหมันอืดว่ะมันอืดว่ะ มาครับเป็นเลียจัดการไป มายิงมันรัวๆเลยลูก ยิงมันรัวๆเลย เฮ้ยไม่ยิงอ่ะเฮ้ยไอตัวเล็ก เพื่อนหลบหน่อยสิเพื่อน เออ แหม ยืนบังนะ มันก็เลยไม่ยิงไง มามามาอยู่ไหน โอเค นี่ครับผมเดี๋ยวเราอยู่ไปทางนู้นดีกว่าอ่าดีไหมดีไหม ไปครับผมหย่อนไว้ตรงนี้เลย หน้าปากซอยเนี่ย ยิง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 เข้าไป เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ยิงเลยลูกยิงมาเลย เฮ้ยลีดนี่ว่ะลีดนี่ว่ะ <laughs> ไม่ใช่เดียนึกว่าหมอเทียโอ้โหเลือดเยอะแล้วเลือดเยอะแล้ว เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า ฮิวก่อนเลยโอ้โหเยอะจัดนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลีชนะ เปลี่ยนเป้าอีกเยี่ยม สุดยอดสุดยอด เฮ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไปเลย ยิงไอ้นี่ครับ จัดไป โว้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  โอ้ยเออยิงมันเลยเอามาโถ หายตัวอีกนานนานโอโรจิเด้ โอ้ยช้าเลยเด้ นี่มีตัวเล็กคอยยิงเว้ย <laughs> โอ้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 เฮ้ยเสากลางเสียอีกแล้ว ไม่มีใครคอยดูเนาะ เฮ้ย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 เจาะโล่ เสร็จกัน พุ่งไปก่อนเลยพุ่งไม่ได้ติด <laughs> เสร็จกันเลยมาครับ ใช้อัสดอเราต้องโยนไปไกลๆมันก่อนไปเลยยิงไอ้นี่เลย เออยิงไอ้นี่แหละโอ้โหลงหวบเลยลงหวบเลย ว้าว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  โลขึ้นโลขึ้นโลขึ้น เรียบร้อยเอาโลขึ้นมาอีกครับ เสากลางเหรอ โอ้ยโลหนานะเราเนี่ย แต่ก็ไม่พอว่าไม่พอว่าเรียบร้อย โอ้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 ทางนู้นทางนู้นทางนู้นเต็มเลยว่ะทางนู้นเต็มเลยว่ะ เฮ้ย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 เอาไป หลบแล้ว นี่แล้วให้ตัวเล็กเรายิงไปครับ โอ้ ยิงตัวนี้ได้ไหมยิงตัวนี้ได้ไหม เฮ้ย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 โอ้ยล็อกเป้าจุด เฮ้ย โอเคมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โว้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  เฮ้ยเคปีอ้าว โว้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 ยันไว้ก่อน วาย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลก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 ตีดีโอ้โห แน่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  เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ โอเคครับ ว้าวว้าว มา หิวเลือดก่อนนะหิวเลือดก่อนนะ ไปเลยครับยิงได้ไหมอะตัวเนี้ย หลบก่อนหลบก่อนถอยออกมาก่อน โอ้ยเสียเสาเลย เสียเสาเลยเสียเสาเลย มาครับผม เว้ยยันแม่ลงไป เฮ้ยอาเธอร์ว่ะอาเธอร์ว่ะ โว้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  โอเคครับผมมาดูดิว่าอาเธอร์เนี่ยจะโดนยิงได้ขนาดไหน ไปเลยครับ ดูดิว่ายิงไททันมันไหม โอ้ยจอขนาดนี้ไม่มีโล่ก็เสร็จพี่ดิ เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเคปีมาอีกแล้วอะไรวะเฮ้ยมีแต่เคปีเหรอวะ <laughs> โอ้ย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  ว้าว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 โยนไปครับ เออมาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้โอ้โอ้โอ้ เป็นเรือเป็นเรือเฮ้ยให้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 เดี๋ยวก่อนโล่จะหมดแล้วโล่จะหมดแล้ว แอบสิครับ เรียบร้อยกันไปอีกตัว เฮ้ยเซราฟเหรอ หลบก่อนครับ โอ้ yes อ่าจัดไปจัดไปเฮ้ยอาเธอร์ยังอยู่เว้ยอาเธอร์ยังอยู่เว้ย โว้โว้โว้ไปเลยครับไอตัวเล็กเราไปเลยลุยมัน โอเค ยิงมันเข้าไปลูกยิงมันเข้าไปเลย เฮ้ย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 มาแล้ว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 ยานแม่ยานแม่ slow life ว้าว โอ้โหเสร็จกัน โว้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 หลบก่อนหลบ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 เสร็จเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยอ้ายเฮ้ยกลับมาลงจอแล้วเฮ้ยสุดยอดเลยครับผมปืนโค้งผมว่ามันมันมัน work กว่าเจ้าเฟนเทอร์อีกว่ะ เฮ้ยคือมาเว้ยมันก็โยนตัวตัวเล็กไปทั้งที่ยังอยู่ในที่กำบังได้ปล่อยให้เจ้าตัวเล็กไปยิงและปืนโค้งมันก็โค้งเข้าศัตรูได้ใช่ไหมโดยที่เราไม่ต้องออกไปปะทะโดยตรงครับผมเพราะปืนทุกอันอ่ะมันต้องอย่ายิงตรงๆยกเว้นไฮด้า <laughs> มันก็จะสามารถเออแอบได้ครับผมแล้วก็ยิงแล้วปืนมันก็แรงเลยนะแล้วยิ่งโดรนที่ใช้เจ้าชิปไอ้นั้นครับผมยิงหนึ่งแสนห้าหมื่นแล้วยิงแรงขึ้นสามสิบห้าวินาทีเนี่ยไอ้ยิงแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่สองอันก็แรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยซึ่งเจ้าตัวเล็กของเราเนี่ย ปกตินะถ้าเกิดเราไม่ใช้กัปตันคลายเนี่ยมันก็จะยิงแรงขึ้นมันก็จะยิงชุดหนึ่งหกแสนครับผมถ้าเกิดเข้าทุกเม็ดอ่ะแล้วเราโยนไปเงี้ยอยู่ในกลางวงศัตรูครับผม ถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ๆโดยมันทำอะไรไม่ได้ไงแล้วไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยมันก็ยิงมุดเข้าโล่ม่วงยิงอะไรได้ผมศัตรูก็แบบทำอะไรไม่ได้เพราะจับเป้ามันไม่ได้เว้ยเฮ้ย ผมว่าโคตรเข้ากันมากๆเลยผมระหว่างเจ้ามากับปืนโค้งเอ้ยเหมาะกว่าฮัสซานเหมาะกว่าเฟนเทอร์ สุดยอดจริงๆชุดนี้ อุ้ยโคตรแสบโคตรแสบแล้วยิงอย่างแรงอ่ะเอ้ยโอเคเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้ามาชุดปืนโค้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมมันโกงไปหรือเปล่ามันแบบ มันไม่ต้องใช้ skill หรือเปล่าแค่แอบแอบยิงยิงโค้งๆอย่างนี้อ่ะมาคุยกันมาคุยกันนะโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล